รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
TV champion จากการทำแบบสำรวจเรื่องที่อยู่อาศัยในปี สองพันแปด ผลที่ออกมาก็คือ ปัญหาอันดับหนึ่งที่คุณแม่บ้านกลุ้มใจก็คือเรื่องที่เก็บของ เราจะลองไปถามความเห็นจากประชาชนทั่วไปกันบ้าง
ไม่มีที่เก็บเสื้อผ้านะคะ
มีทั้งของเก่าที่มีอยู่แล้วแล้วก็ของที่ซื้อมาใหม่นะคะ
อืม
มีปัญหาเรื่องที่ไม่มีที่เก็บเลยล่ะค่ะ
อืม
ใช่แล้ว พอลูกๆโตขึ้น ข้าวของก็เยอะขึ้นจนไม่มีที่เก็บ เก็บไว้ก็รกบ้าน แต่จะทิ้งก็เสียดาย ดังนั้น ภารกิจที่เราจะส่งสุดยอด champion ไปทำในวันนี้ก็คือ ภารกิจ Reform บ้าน สถาปนิกหนุ่มฮาระมาซายุกิ ฮาระเป็นสถาปนิกฟรีแลนซ์และเปิดบ้านพักของตัวเองเป็นออฟฟิศ สไตล์การ Reform บ้านที่เขาถนัดก็คือ ทำพื้นที่ให้ดูสว่าง โล่ง โปร่ง สบายตา จากห้องแคบๆ ที่เต็มไปด้วยข้าวของรกตา เขา Reform สมัยให้เป็นพื้นที่โล่งๆ มากด้วยประโยชน์ใช้สอย ด็อกเตอร์ Reform ยามากุจิ ฮิโรโตะ เขาเป็นเจ้าของบริษัทรับออกแบบ Reform บ้าน ที่มีงาน Reform บ้าน กว่า สี่ร้อย หลังต่อปี สไตล์ที่เขาถนัดคือการจัดพื้นที่ที่เหมาะสำหรับคนในครอบครัว โดยยึดหลักสำคัญคือการคำนึงถึงผู้อยู่อาศัยเป็นหลัก ในวันนี้ champion นัก Reform บ้านมือฉมังจะมาประชันฝีมือกัน พวกเราจะทำพื้นที่เก็บของให้เอง
คุณผู้ชมที่เขียนจดหมายมาจากจังหวัดชิบะ
ตอนนี้นะครับพวกเรารายงานสดกัน
ใช่ครับรายการ
กลางพายุเลยล่ะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับโอ้โห
เป็นไงครับ
ค่
โอ้โห
ลมแรง
ะ
ระวังลมปลิวระวังลม
ด้วยครับ
โอ้ดูดูดูสิคะดูสิ
ปลิวโอ้โห โอ้โหโอ้โหลมแรงจริง
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเท่มากเลยครับ champion ทั้งสองท่านแต่งตัวมาอย่างเท่เลยครับ
ครับ
ใช่ค่ะเท่มากเลยค่ะ
โอ้โห
เออใช่ครับเริ่มทำอะไรกันเนี่ย
นั่นสิครับ โอ้โหยอดจริงๆครับครับ
ค่ะค่ะ
ฮะ
วันนี้นะคะเรามาตามจดหมายที่คุณผู้ชมเขียนมาว่ากลุ้มใจเรื่องที่เก็บของในบ้านนะคะเดี๋ยวดิฉัน
อ๋อ อ๋อเลยครับ
อ๋อ
จะอ่านให้ฟังนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับได้เลยได้เลย ครับ
เออดิฉันเป็นคุณแม่มีลูกสาวสองคนค่ะ
โอ้
ลูกสาวทั้งสองคนเป็นแม่บ้านแต่ว่า
โอ้โอ้โอ้
ไม่รู้จักวิธีเก็บข้าวของที่บ้านก็เลยรกไปหมดไม่มีที่
โอ้
อืม
เก็บรู้สึกว่าเขาจะออกมายืนรอเราอยู่แถวๆ
เฮ้ยเฮ้ยลมแรงนะเนี่ย
อ๋อแล้วครับ
นี้แล้วล่ะ
โอ้ย
งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
ค่ะ
ไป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 
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ไปไปไป
ดีกว่านะ
คงหาไม่ยากแล้วครับลมแรงขนาดนี้
ยืนไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย
คงมีคนเดียวที่ออกมา
ค่ะค่ะ
โอ้ย
ยืนข้างนอกแน่นอน
เราจะไปพบกับคุณแม่ที่เขียนจดหมายมาหาเรากันนะคะ
อ๋อค่อยๆเดินโอ้โหลมแรง
อ๋ออ๋อขอโทษนะคะ
ระวังลื่นนะ
เออไม่ทราบว่าใช่คุณอันโดที่เขียนจดหมายมาหาเราหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณไดคิจิครับ
อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะเออที่บ้านมีลูกสาวสองคนใช่หรือเปล่าคะ
เออเขาเป็นฝาแฝดกันนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ที่บ้านฉันมีปัญหาเรื่องที่เก็บของมันมีปัญหานิดหน่อยค่ะ คุณอันโดมีลูกสาวฝาแฝดสองคน และกำลังกลุ้มใจเพราะที่บ้านมีปัญหาเรื่องที่เก็บของจึงเขียนจดหมายมาหาเรานะคะ หลานๆก็เริ่มโตแล้วข้าวของก็เยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้ในบ้านก็เลยเอ่อมีที่เก็บของไม่เพียงพอ จะให้ย้ายไปซื้อบ้านใหม่ก็ติดปัญหาเรื่องเงินคงจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ
TV champion
ครั้งนี้เป็นครั้งที่
สี่สิบหก
สี่สิบหกแล้วนะจ๊ะ อืม เกือบปีแล้วนะเนี่ย
<laughs>
เกือบปีแล้วเนี่ย
เกือบปีแล้วเจ้าค่ะ หนึ่งปีใช่ไหมคะ
อืม <laughs> เกือบปีนะ
ฉลองวันที่หกสิงหาพอดีมั้งพี่ เดี๋ยวนะ
สองสัปดาห์ที่แล้วก็ พูดถึงเรื่อง ไม่ใช่สองสัปดาห์ที่แล้ว สามสัปดาห์ที่แล้วนะจ๊ะ พูดถึงเรื่องเวลาและอารมณ์นะ ว่า หากเราจะทำอะไรให้ได้ดีแล้วก็ มันต้องมีทั้ง เวลาและอารมณ์ใช่ไหมจ๊ะ คนเราจะมีเวลาและอารมณ์ได้เนี่ยมันก็ต้องมีวินัยพื้นฐานสี่ข้อนะจ๊ะ คือความสะอาด ความเป็นระเบียบ ความสุภาพ นุ่มนวลนะจ๊ะ แล้วก็ ความตรงต่อเวลาเนี่ยสี่อย่างนี่แหละ วินัยพื้นฐานสี่อย่างนี้จะทำให้เรา มีเวลาและอารมณ์นะจ๊ะ จำได้ไหมจ๊ะ มีอะไรบ้างเนี่ย หนึ่ง ความสะอาด ความเป็น
ระเบียบเจ้าค่ะ
ระเบียบ ความเป็น
สุภาพ
ความ
ตรงต่อเวลา
ใช่แล้วนะจ๊ะ ความสะอาด ความเป็นระเบียบ ความสุภาพนุ่มนวล และ ความตรงต่อเวลาเนี่ย สองสัปดาห์ที่แล้วก็ ขยายความเรื่องความสะอาดไประดับหนึ่งนะจ๊ะ ว่ามีผลการวิจัยนะจ๊ะ ของ มีการวิจัยเนี่ย ของที่ไหนเนี่ย เนี่ย มีการวิจัยกันของมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะจ๊ะ สำรวจครอบครัวที่รักความสะอาดกับไม่รักความสะอาดเนี่ย ว่า ลูกที่เกิดเป็นเด็กที่เกิดอยู่ในอยู่ในครอบครัวที่รักความสะอาดกับไม่รักความสะอาดเนี่ย วิถีชีวิตต่างกันไหม ก็ปรากฏว่า ต่างกันเยอะแยะเลยนะจ๊ะ เด็กที่เกิดในครอบครัวที่รักความสะอาดจะมีผลการเรียนที่ดีกว่า มีระยะเวลาในการศึกษาที่ยาวนานกว่า ทำงานได้ดีกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่า และที่สำคัญก็คือ มีรายได้มากกว่าด้วยนะจ๊ะ อันนี้ขยายความไปแล้วเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะ สัปดาห์ที่แล้วจะขยายความเรื่องความเป็นระเบียบ แต่เนื่องจาก อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมันขัดข้องนะจ๊ะ ก็เลยมาขยายความวันนี้แทนนะ เรื่องของ ความเป็นระเบียบนะ คนที่ ฝึกความเป็นระเบียบเนี่ยนะ ทำอะไรเป็นระบบระเบียบนี่นะ จะมีแรงดึงดูด ผู้คนนะ เหมือนแม่เหล็กเนี่ย แม่เหล็กต่างกับเหล็กตรงไหนจ๊ะ ใครรู้มั้ง เมื่อกี้ใครตอบนะ ถูก ตอบว่าไงนะ
มีอำนาจในการดึงดูดครับ
เอ่อ แม่เหล็กต่างกับเหล็กตรงที่มีอำนาจ ในการดึงดูด แล้วรู้ไหมจ๊ะทำไมแม่เหล็กถึงมีอำนาจในการดึงดูดผงเหล็ก
การเรียงตัวของโมเลกุล
โอ้ สุดยอดเลย เพราะ
สาธุ
โมเลกุลของแม่เหล็กมีการเรียงตัวกันอย่างเป็น ระบบระเบียบนะจ๊ะ จึงมีอำนาจในการดึงดูด ผงเหล็ก เหมือนคนเนี่ย ถ้าคนเรานี่มีความเป็นระบบระเบียบนะจ๊ะ ก็จะมีอำนาจในการดึงดูด ผู้คนนะ ดึงดูดผู้คน ผู้คน ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย เอาว่าถ้าห้องนี้รกไปหมดเลยนี่อยากจะเข้ามาไหมจ๊ะ
ไม่
เห็นไหมเหมือนผลักผู้คนนะ หรือจะดึงดูดคนก็ดึงดูดประเภท อย่างนั้นนะรกๆมา แต่พอห้องนี้เป็นระบบระเบียบก็ จะดึงดูด
ที่มีระเบียบ
คนดีๆมานะ คนที่ผมเป็นระบบระเบียบเข้ามาเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ไปเจอวิดีโออยู่เรื่องหนึ่งนะ เรื่อง เรื่องอะไร champion สักอย่างเนี่ย เห็นแล้วน่าสนใจดีก็เลยตัดต่อมาให้พวกเราดูนะจ๊ะ เป็นของญี่ปุ่นนะ ที่เขา คัดผู้ที่จัดบ้านเก่งที่สุด สองคนมาประชันกัน โดยไปแสวงหาบ้านที่ เก่าแล้วก็รกมากๆเลยนะ แล้วก็ แข่งขันกันจัดนะจ๊ะ แข่งขันกันจัดวิดีโอเรื่องนี้ยาวนะแต่หลวงพี่ตัดต่อมาเหลือแค่เจ็ดนาทีนะ ให้ดูกัน เออจะได้เห็นว่า จริงๆแล้วนี่ การความเป็นระเบียบไม่ได้เป็นเรื่องยากนะ ไม่ได้เป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเราตั้งใจฝึกฝนนะเดี๋ยวมันก็เป็นนะ <laughs> เอามาดูกันดีกว่านะจ๊ะ อ่ะดูได้ไหมวิดีโอ รายการ TV champion นะจ๊ะ
TV champion
เราจะไปกันที่เมืองมินามิโบโซที่จังหวัดชิบะนี่เองล่ะค่ะ
หลังนี้เป็นบ้านเก่าใช่ไหมครับ
อ๋อเหรอคะ
อายุเก้าสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อเก้าสิบปีเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้
หลังนี้ไงคะ
ฮะ
นี่
อ๋อหลังนี้เหรอครับ
อ๋อหลังนี้นี่เอง
อ๋อเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ยังดูไม่เก่านี่ครับเนี่ย
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเก้าสิบปีแล้วอ่ะ
นี่นะไม่เก่า
โอ้
เข้าไปดูกันเลยค่ะ
อ๋อดีดีดี
เออขออนุญาตนะคะขออนุญาตค่ะ
จริงๆด้วยโอ้โหดูสิครับแขวนไว้เต็มไปหมดเลยไอเดียไม่เร็วนะครับแบบนี้นะ
โอ้โห
อ่าใช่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 ไอเดียไม่เลว
ครับ ใช่ครับโอ้
เออ
ในบรรยากาศบ้านโบราณจริงๆนะเนี่ย
นั่นสิเพราะ
ค่ะ
นะ
หนังนี่แหละนะ
ใช่ค่ะ
เป็นผนังแบบโบราณซะด้วยส
ใช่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 
ิ
อืม
โอ้โห
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยเคยเห็นนะ
<chuckles>
เออ
ครอบครัวยุคใหม่อยู่บ้านแบบเนี้ยนะ
นั่นน่ะสิไม่เคยเห็นเลยอืม
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
พวกเขาจึงย้ายมาอยู่ในบ้านอายุ เก้าสิบ ปี ที่เป็นบ้านเก่าของคุณแม่ ซึ่งมีห้องนอนหนึ่งห้อง และห้องน้ำอีกหนึ่งห้องเท่านั้น บ้านนี้เป็นบ้านโบราณจึงไม่มีพื้นที่เก็บของ นอกจากนั้น บ้านหลังนี้ยังไม่มีฝ้าเพดานอีกด้วยนะคะ ห้องญี่ปุ่นของบ้านนี้เป็นห้องนอนของทั้งสี่คนในครอบครัว และมุมด้านนี้เป็นที่เก็บของของลูกๆ นับวันลูกๆก็เริ่มโตขึ้น ข้าวของก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ครับ อันนี้มีอะไรกันแน่
มีอะไร
เออ
เนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิ
คือปกติไม่ค่อยได้เข้าไป
เปิด
โอ้เหรอครับ
หรอกนะคะ
ม่าน
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ของมันเยอะจริงๆอะค่ะโอ้ยเยอะจริงๆเลยค่ะเหมือนเป็นโกดังเก็บของเลยนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับโอ้โห ใช่
เออ เออใช่ค่ะ เป็นห้องเก็บของนะคะ
เยอะจริงๆเลย โอ้โห ตรงนี้เองอ๋อ นี่เป็นห้องครัวนี่โอ้โห
โอ้จริง
ห้องครัวเป็นห้องแคบๆยาวๆ ข้าวของดูค่อนข้างเป็นระเบียบ แต่ก็อัดแน่นเต็มทุกพื้นที่แล้ว ไม่สามารถซื้ออะไรมาเพิ่มได้อีกแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนเราว่าไงนะ
บ้านผีสิง
โอ้บ้านผีสิงเหรอ
อ๋อบ้านผีสิง
โอ้
อุ้ยตายแล้ว
ผมพอจะเข้าใจแหละครับ
ยกลัวอยู่
โอ้โห
บรรยากาศมันเหมือนหนังผี
นั่น
โอ้
เลย
น่ะสิใช่เลย
โห
นี่ดูตรงนี้นะครับอ่านี่เป็นห้องน้ำ
อ๋อ
นะ แบบโบราณเลยล่ะดูตรงผนังสิครับ
เออ
ขอชมหน่อยนะครับว่าจะกว้างสักแค่ไหนนะครับ
โอ้
โอ้โห เป็นทางตรงๆเหรอเนี่ย
โอ้ เออโอ้บรรยากาศได้
โอ้โห
feel จริงๆเลยนะ
ต้องให้เดินตรงเข้าไป
โ
โอ้
โ
ห
โห
อ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
โอ้โห ไอ้ โอ้โหดูสิแม่น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะไม่มีที่ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
เหรอโอ้
ห้องน้ำเป็นช่องแคบๆลึกเข้าไป ตรงที่เปลี่ยนเสื้อผ้าก็เอาไว้วางเครื่องซักผ้าแทน อีกไม่กี่ปีซาระจังก็จะโตเป็นสาว จึงอยากมีพื้นที่ส่วนตัวให้ลูก
อยากจะมีพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวให้กับลูกสาวด้วยใช่หรือเปล่าคะเออใช่แล้วล่ะค่ะตรงไหนที่ใช้ได้ก็อยากจะให้เขาได้ใช้อย่างเต็มที่นะคะ
โอ้ครับครับ
อยากจะให้เขาชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านได้โดยที่
อ๋อ
ไม่ต้องอายเพื่อนนะคะ
อ๋อเหรอครับ
เออบ้านนี้มีโครงสร้างแบบไม่ซับซ้อนนะครับเพราะเป็นบ้านแบบโบราณเออถ้าเพิ่มพื้นที่เก็บของเข้าไปเนี่ยเออจะได้ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านได้เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยครับ
บ้านอายุ เก้าสิบ ปี ที่ได้ฉายาว่าเป็นบ้านผีสิง ที่เขาอยากให้แปลงโฉมให้มีพื้นที่เก็บของ ให้ข้าวของดูมีระเบียบเรียบร้อย ภารกิจในวันนี้ก็คือ แปลงโฉมบ้านรกเป็นบ้านหรู โดยไม่ต้องทิ้งข้าวของในบ้าน เริ่มทำงานวันแรก บริษัทอาร์คบริการขนย้าย
อ่าไป
จะเป็นคนมาขนย้ายข้าวของให้นะคะ
สวัสดีครับจากบริษัทอาร์คนะครับเข้าไปเข้าไปเข้าไปเส้นเกียบอาร์ค
อะไร
นะครับเดี๋ยวจะเก็บของให้เรียบร้อยเลยครับเจ้าของ
เอา
อ่าตรงนี้ไปทิ้งโอ้ยทิ้งไม่ได้เจ้าของหวงใช่
ได้ได้ได้ครับ ไม่ได้เขาไม่เขาไม่ทิ้งแล้วไม่เป็นไร
เก็บใส่กล่อง ไม่เอาไปจัดใหม่
โอ้โหรกไปหมดเลยครับโอ้โหคุณผู้ชม
พวกเขาย้ายมาอยู่บ้านนี้ได้หกปี แต่มีข้าวของเยอะจริงๆเลยค่ะ
อืมเพียบไปหมด
เอาวางไว้วางไว้
อันนี้ของใครเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ย โอ้
อันนี้ของหนู
ของหนูแล้วจ้ะ นี่อะไรอ่ะของที่ยังไม่ได้ใช้ก็มีเยอะเลยนะครับ
อืมใช่แล้วล่ะค่ะแต่ยังไงก็ยังไม่อยากทิ้ง
นั่นยังหวงอีกยัง
โอ้โหเสียดาย
โอ้โห
หวงอีก
<laughs> นี่คือของสำคัญเลยค่ะก็เลยเก็บใส่ถุงเอาไว้อย่างดีเลย
เป็นที่บ้านผมเผาทิ้งไปนานแล้ว
ระวังงูนะ
เสียวเหมือนกันนะ
กลัวอยู่
ข้าวของในบ้านจะนำไปฝากไว้ที่วัดใกล้ๆบ้านเป็นการชั่วคราว
ฝากเจ็ดวันเดี๋ยวเผาเลย
ต้องใช้พื้นที่ถึงสองห้องด้วยกันนะคะ champion ของเราจะ Reform บ้านทั้งหลัง ให้ใส่ข้าวของพวกนี้ได้หมดจริงๆเหรอ
TV champion
บ้านโซนิสกิที่มีอายุ เก้าสิบ ปี จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
เชิญได้เลยนะครับ
พร้อมนะคะเปิดเลยค่ะ
โอ้โห
เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้
โอ้โห
โอ้โหอีกที
โห
โอ้ ว้าวไม่น่าเชื่อเลย
นี่บ้านเราแล้วเนี่ย
เออสุดยอดเลยค่ะงั้นเราก็ไปข้างในกันเลยค่ะเชิญเลยนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไม่ค่อยกล้าเข้าเท่าไหร่
เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อืม
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
บ้านอายุเก้าสิบปี ที่ได้ฉายาว่าบ้านผีสิงกลายเป็นบ้านหรูที่มีบรรยากาศอันแสนอบอุ่น พอเปิดประตูหน้าบ้านเข้าไป ก็จะพบชั้นวางของขนาดใหญ่ ที่ใช้เป็นที่กั้นห้องด้วย เอาไว้ใช้เก็บของสะสม ประตูเลื่อนที่ยังคงเป็นของเดิม ที่ใช้อยู่มาเก้าสิบปี ดูกลมกลืนเข้ากันดีกับชั้นวางของที่เพิ่มขึ้นมา ชั้นวางของที่กั้นระหว่างห้องรับแขกและห้องครัว ก็ใช้เป็นที่เก็บของได้เช่นกัน เพราะเป็นชั้นไม้แบบเปิดโล่ง ทำให้จำเป็นต้องจัดให้เป็นระเบียบไปโดยปริยาย นอกจากนี้ ยังมีไม้รูปร่างแปลกตาที่ซ่อนอยู่ในชั้นวางของ เมื่อถอดออกมาประกอบเข้าด้วยกัน ก็จะกลายเป็น โต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ สำหรับทุกคนในครอบครัวได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน เป็นช่วงเวลาที่แสนสุขของทุกคนจริงๆ บนเพดาน จะเป็นแบบฝ้าลอยมีหลอดไฟซ่อนอยู่ และเมื่อเปิดบานเลื่อนด้านบน ก็จะพบกับ พื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ ที่สามารถเก็บข้าวของได้หลากชนิด จากตรงประตูบ้านที่แต่เดิมไม่มีที่เก็บของ ตอนนี้มีตู้รองเท้าที่มีขนาดใหญ่ เอาไว้เก็บรองเท้าของทุกคนในบ้าน ส่วนห้องเก็บของที่เคยอัดแน่นไปด้วยข้าวของต่างๆ เมื่อเปิดประตูเข้าไปทุกคนจะต้องทึ่งเพราะตอนนี้กลายเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ walk-in closet ที่ดูหรูหราอย่าบอกใคร
เปิดเลยนะคะ
เป็นไงครับ
สุดยอดเลย โอ้โห โห สุดยอดจริงๆ นี่บ้านฉันเหรอคะเนี่ย
ชักเริ่มอึดอัดแล้วสิครับ คนเยอะมาหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห
เริ่มเล่นตัว
มีชั้นวางของเอาไว้วางกระเป๋าถือของคุณแม่บ้านด้วยค่ะ วางได้เป็นสิบสิบใบเลยนะคะเนี่ย เวลาไปไหนก็เลือกดูได้เลยค่ะว่าจะใช้ใบไหนดี
ใช่ครับ
ราวแขวนเสื้อผ้าและชั้นวางของสามารถเก็บข้าวของได้ตามต้องการ ส่วนห้องครัวที่มีพื้นที่แคบและมืดทึบ กลายเป็นห้องครัวสว่างสว่างดูหรูหราและสบายตา ชั้นวางของแบบไม่มีบานประตูสามารถเก็บข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ได้อย่างจุใจ และเมื่อเดินตรงเข้าไปด้านในก็จะเป็น ชั้นวางของสำหรับวางถ้วยชาม สามารถจัดวางได้ตามใจชอบจัดเก็บง่ายหยิบใช้ก็สะดวก ห้องญี่ปุ่นที่เป็นห้องนอนของทุกคนในบ้าน ถูกแปลงโฉมสมัย ให้เป็นห้องกว้างๆที่ดูโล่งโปร่งสบายตา ลูกๆทั้งสองคนก็มีพื้นที่ส่วนตัวแยกเป็นสัดส่วน สาระจังพี่สาวคนโต เพียงแค่เลื่อนผ้าม่านมาปิดก็สามารถมีพื้นที่ส่วนตัวได้ตามต้องการ ส่วนห้องอาบน้ำที่อยู่ด้านนอกแต่เดิมเป็นห้องแคบๆไม่มีที่เปลี่ยนเสื้อผ้า พื้นที่ด้านนอกก็มีข้าวของดูรกตา ทางเดินไปยังห้องอาบน้ำ ถูกจัดให้มีบรรยากาศเหมือนโรงแรมน้ำพุร้อน เดินผ่านครั้งใด ก็ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่โรงแรมตากอากาศ ชั้นวางของขนาดใหญ่ติดผนัง มีช่องให้วางของใช้ได้อย่างจุใจ ห้องอาบน้ำที่สามารถอวดใครต่อใครได้แล้ว และต่อไปนี้คงไม่มีใครกล้าล้อว่าเป็นบ้านผีสิงอีกแล้ว
ทั้งดีใจแล้วก็เซอร์ไพรส์สุดๆเลยล่ะค่ะ ต่อไปนี้เพื่อนๆก็คงจะไม่กล้าล้อแล้วว่าเป็นบ้านผีสิงอะค่ะ หนูก็ ตื้นตันแล้วก็รู้สึกขอบคุณจริงๆเลยค่ะ
อืม เย้
เยี่ยม
TV champion
เป็นไงจ๊ะ มีเวลาและอารมณ์ไหม ถ้าบ้านเป็นแบบนี้ โอ้ มีอารมณ์ทำงานสร้างสรรค์อะไรเยอะเลยเนาะ ค้นๆไปไปเจอ หนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะ เออ อ่ะสไลด์ต่อไปเลยจ้ะ เป็นของญี่ปุ่นเขาเนาะ เราไปซื้อซื้อหาดูนะจ๊ะ พอดีเพิ่งเจอเมื่อคืนเหมือนกัน เจอเมื่อกี้เหมือนกันนะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับ เวทมนต์ของ อะไรเนี่ย ในการจัดระเบียบเข้าของนะจ๊ะ เป็นหนังสือของญี่ปุ่นนะ เขียนโดยยา คุจิโคมัสึ อ๋อมีที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ อืม <laughs> ขอบใจจ้ะ หาสไลด์ต่อไปจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองไปหาดู ใครๆก็อยากมีบ้านที่น่าอยู่ โดยเฉพาะข้าวของในบ้านถูกจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่เชื่อได้เลยว่า อีกหลายคนคงกำลังหนักใจกับปัญหาไม่รู้จะเก็บของที่มีอยู่มากมายให้เข้าที่เข้าทางนี้ได้อย่างไร นะ สไลด์ต่อไปจ้ะ เขาก็เลยยาสุชิโคมัสึ นักจัดระเบียบข้าวของคนแรกของประเทศญี่ปุ่น เอ๊ะโม้หรือเปล่าคนแรก <laughs> ที่ตั้งใจอ๋อคนแรกที่ตั้งใจศึกษา และวิจัยเรื่องนี้อย่างจริงจังเป็นขั้นตอนนะจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญวิเศษ และสามารถใช้มาเป็นกลไกหนึ่งในการพัฒนาชีวิตของผู้คนไปในทางที่ดีขึ้นโดยให้คำปรึกษาแนะนำการปรับปรุงสภาพแวดล้อมกับบ้านพักอาศัยมากกว่า สองพัน แห่งและบริษัทต่างๆมากมายนะจ๊ะ อืม เขาบอกต่อไปอีกว่า ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะจัดระเบียบข้าวของได้อย่างแน่นอน ไม่ทำให้รกรุงรังอีกต่อไป อืม ยาสุชิโคมัสึหนังสือเวทมนต์ในการจัดระเบียบข้าวของเล่มนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของปัญหาเล็กๆในรูปแบบต่างๆที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงปัญหาใหญ่ๆมากมายในชีวิตโดยที่คุณไม่รู้ตัว จนคุณอาจคิดว่าคิดในใจว่าเราเป็นแบบนี้จริงๆด้วยอืม เป็นยังไงเนี่ย เป็นโค้ชส่วนตัวฉบับพกพาพร้อมจะช่วยคุณให้ประสบความสำเร็จในการจัดระเบียบข้าวของและนำพาชีวิตไปสู่วิถีทางที่ ดีขึ้นได้จริงๆโม้หรือเปล่าเนี่ย อยากไปหาซื้อมาดูเนาะ <laughs> นอกจากนี้ยาสุชิโคมัตสึยังมีวิธีจัดระเบียบโต๊ะอาหารโต๊ะทำงานเอกสารชั้นวางหนังสือตู้เสื้อผ้าตู้ติดผนังห้องพักแขกที่กลายเป็นห้องเก็บของรวมถึงห้องเด็ก เป็นต้น นี่ Example การจัดห้องครัวในการแบ่งการจัดเก็บออกเป็นสี่สเต็ปโอ้โห นี่เขายกตัวอย่างของเขานะจ๊ะ หนึ่งเริ่มจากการหยิบอาหารในหนึ่งบริเวณออกก่อน เพื่อสะดวกต่อการคัดแยก สองจึงเริ่มเช็ควันหมดอายุและแยกเป็นสองส่วนคือ ทานได้กับทานไม่ได้ สามอะไรที่ทานไม่ได้เก็บทิ้งเลยโดยไม่ต้องลังเล สี่เก็บเฉพาะอาหารที่ทานได้เท่านั้นเข้าที่เดิม อ่านี่ยกตัวอย่าง เพราะคนญี่ปุ่นเชื่อว่าหากบ้านหรือห้องรก โชคลาภดีๆก็คงจะไม่เข้ามาหาเราฉะนั้น ลองเริ่มต้นสร้างชีวิตที่ดีขึ้นอย่างจริงจังด้วยเคล็ดลับง่ายๆในหนังสือเวทมนต์ในการจัดระเบียบข้าวของเพื่อห้องที่สวยงามขึ้นและพร้อมรับเรื่องดีๆที่จะตามเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ <laughs> อ่านี่แหละจ้ะเรื่องของความเป็นระเบียบนะจ๊ะ สัปดาห์หน้าหลวงพี่จะพูดเรื่องของความ
ของที่บ้านเยอะมากค่ะทิ้งไม่ลงเลย
อะไรนะ ของที่บ้านเยอะมากค่ะทิ้งไม่ลง เลยรก
บ้านคนไทยจะเหมือนกันมั้งคะ เสียดายของ
เสียดายของนะ <laughs> อาโมทนากับทุกคนนะจ๊ะให้ได้บุญเยอะๆกันทุกคนจ้า
สาธุ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
เออเห็นบ้านของลูกๆสวยงามสมใจพวกเขาฉันเห็นแล้วก็อดตื้นตันใจไม่ได้ปลื้มใจ ปลื้มใจมากๆเลยล่ะค่ะ ขอบพระคุณจริงๆขอบคุณ
เป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่นจริงๆนะคะ งั้นตอนนี้พวกเราคงต้องขอตัวก่อนนะคะลาก่อนค่ะลาก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
รักษาตัวด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะบ๊ายบาย
ขอบพระคุณมากนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โชคดีนะคะ
ขอบพระคุณ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะ
จริงๆครับโชคดีนะครับโชคดี
โชค
คะ
ครับ
ดีนะคะ
โชคดีค่ะ
โชคดีนะคะทุกคน
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ใครมีเรื่องกลุ้มใจให้เขียนมาหาเรา champion พร้อมจะไปช่วยเหลือทุกท่าน หลายวันต่อมา
ซาร่าจังพวกเรามาเยี่ยม
ได้แล้วจ้าพวกเรามาเยี่ยม มาแล้วเหรอ
ว้าวโอ้โห
ว้า ว โอ้โห
สุดยอดไปเลย
โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย สุดยอดจริงๆว้าว
เนี่ย
โอ้ยเยี่ยมจริงๆเลยอ่ะ
ซาระจังและโซระคุงชวนเพื่อนๆมาดูบ้านใหม่ค่ะ
นี่ไง
โอ้โห ยอดไปเลย
จังบ้านเราเป็นยังไงสวยไหม
ในที่สุดก็ได้ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านสมใจ ซาระจังดีใจด้วยนะจ๊ะ